ขอความสุขความสวัสดีและความเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมาเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน เช้าเช้า ก็ มาติดตาม สดับรับฟังรับชมข้อคิดธรรมะ จาก ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย ในรายการ รู้ธรรมนำชีวิต อาตมภาพพระเทพวิสุทธิกวี รองประธานกรรมการบริหารศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยในพระสังฆราชูปถัมภ์ ได้มีโอกาสมาคุยธรรมะกันยามเช้าเช้า แล้วก็วันนี้ตั้งหัวข้อเรื่องว่า ธรรมะ ปฏิรูปคน นะ หรือธรรมะกับการปฏิรูปคนนะ ข้อธรรมะนี่ปฏิรูปคนได้ คำว่าปฏิรูปคนก็หมายถึงการ ปรับปรุงรูปใหม่ จากที่ไม่ดีให้เป็นรูปที่ดี เป็นรูปก็หมายถึงรูปลักษณ์ภาพลักษณ์ที่ดี นี่เป็นสิ่งที่ เรียกว่าเป็นความปรารถนา ดั้งเดิมของพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้ว ก็ได้ทรงทำหน้าที่ ปฏิรูปคน จากคนที่ไม่รู้ให้เป็นคนรู้ จากคนที่ไม่มีสติให้เป็นคนมีสติ จากเป็นคนที่ เคอะเคอะเขินเขินก็ให้เป็นคนที่มีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ อาถรรพ์แกล้วกล้าร่าเริง ในในทางธรรมะในสิ่งที่ถูกต้อง จากคนที่มีความทุกข์ใจตลอดก็ให้มีความสุขใจ นี่เรียกว่าปฏิรูปทั้งภายนอกทั้งภายใน พระองค์ทรง แนะนำพร่ำสอนให้เราทุกคนปฏิรูปตนเอง โดยหลักของพระพุทธองค์นั้น ต้องปฏิรูปมวลมนุษยชาติ จากที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจ คำสั่งสอนที่ หลอกลวงให้งมงาย ให้เรามาอยู่ เหนืออำนาจเหล่านั้น ให้มี อำนาจ เหนือตนเองด้วย โดยมีเหตุมีผล ให้มีความเชื่อมั่นตนเอง ไม่ต้องรอพึ่งใคร ไม่ต้องรอให้ใครมา บันดาลให้เราเป็นเราเป็นของเราเองได้ นี่เราสามารถปฏิรูปตัวเราได้ แต่การปฏิรูปโดยธรรมหรือเอาธรรมะมาปฏิรูป ตัวเราเนี่ยเราก็ต้องยอมรับธรรมะ เหมือนกับว่าเราต้องการจะอิ่มหนำสำราญเนี่ย เราต้องยอมรับว่าเราหิว และต้องยอมรับอาหารที่จะบริโภคเข้าไป ถ้าเรา อิ่มแล้ว มันเหมือนกับเต็มแล้วนะ เติมอะไรมันก็ไม่ลงอ่ะ อาหารดีขนาดไหนก็ไม่ได้ มองมาที่ข้างนอกเป็นอุปมาอุปไมยแก้วน้ำ ที่มีน้ำเต็มอยู่แล้วเราใส่น้ำอื่นมันก็ล้นนะนะ มันไม่เข้าไม่ลงไปในแก้ว ลงไปก็ใช้ไม่ได้ มันไปผสมกับน้ำที่มัน อาจจะไม่สะอาดจะเป็นน้ำมีพิษ แต่แล้วเราก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ในการที่จะปฏิรูป คนหรือปฏิรูปตัวเราเนี่ยก็เหมือนกันนะเอา เราต้อง ชำระ ตัวเราเองให้ ให้สะอาดอย่างนั้นนะ จะทาแป้ง ที่ใบหน้า ทาครีม ที่ใบหน้า เราก็ต้องล้างหน้า เสียก่อนถึงจะทาลงไป จะทาน้ำอบที่กาย จะคราทากรีครีมที่ผิวกาย ให้ครีมมันอยู่คงทน ให้มันให้ ความสวยความงามแก่ผิวเราก็ต้องขัดสีฉวีวรรณของเราให้สะอาดเสียก่อน มันถึงจะ สำเร็จประโยชน์จากการทาครีมได้ ถ้ามาเหงื่อโชก ถึง ครีมดีขนาดไหนก็โปะลงไปโปะลงไปแทนที่มันจะ ให้ความสุขสบายชุ่มฉ่ำร่างกาย ส่งกลิ่นหอมกลายเป็นว่าไอ้ครีมนั้นไปผสมกับน้ำเหงื่อน้ำไคลมันกลายเป็นกลิ่นเหม็นก็ได้ แต่ที่จะแห้งเร็วกลายกลายเป็นกาย เลอะเทอะ ไปก็ได้ นะเพราะฉะนั้น คำว่าปฏิรูปนี่ มันหมายถึงว่า ต้องกำจัดในส่วนที่ไม่พึงประสงค์ออกไป แล้วเติมเต็มในสิ่งที่ต้องการ ถ้าย้อนกลับไปถึงแก้วน้ำก็ต้องเทน้ำในแก้วออกเสียก่อน ล้างแก้วให้สะอาดแล้ว เติมน้ำใหม่ลงไปที่เราต้องการ น้ำมันก็จะลงในแก้วได้ ถ้าเราจะดื่มน้ำนั้น ก็ได้น้ำที่สะอาดมาดื่ม รสชาติก็ดี ถ้าเราขัดผิวหน้าทาหน้าล้างหน้า เสร็จเรียบร้อยแล้วอาบน้ำดีแล้ว มาทาแป้งทาครีม ผัดไล้ฉวีวรรณของตนให้มันสะอาดสวยงามมันก็เป็นไปตามความประสงค์ เช่นเดียวกันจิตใจ ที่เราจะ ปฏิรูปการปฏิรูปคนเนี่ยมันต้องปฏิรูปที่ใจด้วย ต้องปฏิรูปที่ใจด้วย ถ้าปฏิรูปแต่กายกายอ่อนน้อมดูไหวสวย กิริยามารยาทงามแต่จิตใจหยาบกระด้าง หยาบคาย จิตใจมีแต่อิจฉาริษยาขาดเมตตากรุณาจิตใจมีแต่ความโกรธไม่มีเมตตาเลยจิตใจมีแต่ ความโหดร้ายไม่มีความกรุณาเลยอย่างนี้จะไป มันปฏิรูปไม่ขึ้นนะนะ ปฏิรูปไม่ขึ้น ต้อง ต้องปรับปรุง ทีนี้ธรรมะที่จะนำมาปฏิรูปเนี่ย ถามว่ามีอะไรบ้าง พระพุทธเจ้าสอนเรื่อง ทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา สำหรับคฤหัสถ์ชนเนี่ยสามารถทำได้ นี่หลักเลยสำหรับปฏิรูปตัวตน ทั้งร่างกายและจิตใจ ปฏิรูปด้วยการศึกษาฝึกหัดปฏิบัติ ด้วยการฝึกฝนให้ทาน ให้ทานที่เป็นวัตถุให้ทานที่เป็นธรรมะ ที่สำคัญก็คือการให้อภัย หัดให้อภัยบ่อยๆ พอให้อภัยปั๊บหมดความโกรธ ผิวพรรณก็จะผ่องใสดีไม่มีความ เคร่งเครียดไม่มีความหน้าดำ ระคำเครียด เพราะจิตใจผ่องใสผิวกายก็ผ่องใสด้วยหน้าตาก็ผ่องใสไปด้วย ไม่เป็น บ่อเกิดแห่งโรคนะโรคเลือดเสียโรคเลือดจางเลือดเข้มเกิน อะไรต่างๆเหล่านี้มันมันถ้าถ้าหากว่าทำจิตใจให้รู้จักให้อภัย เป็นปกติเนี่ย ไม่ว่าเหตุการณ์ใหญ่เหตุการณ์น้อยเราก็ให้อภัยได้ ทุกคนต้องให้อภัยกันนี่เราก็จะอยู่กันอย่างสุขสบาย ไม่มีความทุกข์เดือดร้อน ที่หนักหนาสาหัส ศีลใหม่ยกตัวเองให้สูงขึ้น จัดระเบียบร่างกาย ระเบียบพฤติกรรมจัดมารยาท ฝึกฝนมารยาทอยู่ที่ศีลอยู่ที่ศีล เมื่อศีลดี ท่านบอกว่าคนจะสวยสวยน้ำใจใช่ใจใช่ใบหน้าคนจะงามงามจรรยาใช่ตาหวานเนี่ย คือ ไม่ได้หมายความว่าตาหวานและไม่สวยนะ แต่ว่าให้งามแท้เนี่ยต้องงามจรรยาคือกิริยามารยาท อันนี้ฝึกด้วยศีล แล้วศีลนี่ยังควบคุมไปได้ถึงใจนะ จตุปาริสุทธิศีล คือศีลสี่อย่างนะ อินทรียสังวรศีล เป็นตัวย่อยหนึ่งในสี่ สังวรก็คือระมัดระวังตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรียกว่าอินทรียสังวรศีล ตัวระมัดระวังใจเนี่ยเรียกว่าเป็นศีลทางใจ ถ้าเรารู้สึกอยู่เสมอว่าเออเรามีศีลนะเรามีศีลทางใจอยู่ด้วยนะ เราจะไม่ให้ศีลของเราบกพร่องทั้งศีลทางกายทั้งศีลทางใจ เราก็จะเกิดสติระมัดระวังตัวได้ตลอด นี่เรียกว่าเราสามารถปฏิรูปใจของเราได้นะ ยกขึ้นไปสูงกว่านั้นถ้าเราปฏิรูป ให้สมบูรณ์แบบก็ ภาวนา ที่จริงภาวนาก็อยู่ที่ใจเหมือนกันนะ เป็นเป็นที่ใจล้วนๆนะ ส่วนศีลนะมีศีลทางกายศีลทางใจ แต่ภาวนานี่ใจล้วนๆให้ฝึกฝนอบรมบ่มเพาะ เจริญเมตตาภาวนาบ้าง ถ้าทำได้ทุกวันทุกวัน ตอนเช้าก็ได้ตอนค่ำก็ได้ คนที่ทำชำนาญแล้วก็ สามารถที่จะ เจริญเมตตา เป็นเมตตาภาวนาเนี่ย ได้ทุกอิริยาบถ นั่งรถเมล์ก็ได้นั่งขับรถก็ได้ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้ทุกคนจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดเราในใจเขา จะได้ไม่คิดเบียดเบียนเขาไม่คิดที่จะไปเฉี่ยวไปชนไม่คิดโมโหโกรธา ไม่คิด ทำอะไรให้คนอื่นเขาเดือดร้อน เห็นคนเดินข้ามถนนเราขับรถอยู่เราก็ไม่ไปคิดว่าให้เขาตายไปใช่หมดเรื่องมันรำคาญจังไอ้คนนี้ทำไมมันเดินขวางถนนทำไมเดินไม่รู้จัก ที่จักทาง หรือว่าไปโมโหคนอื่นที่ขับรถมาเฉียวซ้ายไปขวาไปหรือว่าทำไมก็ไม่ไปสักทีขวางอยู่ข้างหน้าเรานี่จะไปเนี่ย ไม่คิดอย่างนั้น คิดว่าทุกคนก็อยากไปให้ถึงที่หมายเหมือนกัน เขาก็อยากไปเราก็อยากไปเขามีที่หมายของเขาเราก็มีที่หมายของเรา แต่เผอิญว่าที่หมายนั้นมันอยู่ข้างหน้านั้นด้วยกัน ถ้าเขาไปถึงได้ปุ๊บเขาก็คงไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ สงสารเขาว่าเออเขาอยากให้เขาไปถึงที่หมาย เหมือนกับที่เราอยากไปเนี่ย คิดซะอย่างนี้ก็ได้นะ เป็นเมตตาภาวนาแต่ถ้าเอากันจริงๆหาเวลา ให้เวลาแก่ตนเอง วันหนึ่งมันต้องมีแหละ สองนาทีสามนาทีห้านาทีสิบนาที ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย หาเวลาแผ่เมตตาไม่ได้เหรอ ลองนึกดูสิว่าเออก่อนจะออกจากบ้าน ห้านาที หรือว่าก่อนจะหลับจะนอนกลางค่ำกลางคืนแผ่เมตตา ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรอย่าได้มีภัยอย่าได้เบียดเบียนกันอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิด ภาวนาไปอย่างนี้ หรือท่านไม่ภาวนาอย่างนั้นท่านก็จะกำหนดภาวนา สมถะเป็นสมถกรรมฐาน จะภาวนาด้วยการกำหนดลมหายใจก็ได้ภาวนาด้วยการเจริญวิปัสสนาพิจารณากายก็ได้ พิจารณาไปถึงโน่นขันธ์ห้าน่น ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาเลย นั่งหลับตาก็ได้ พิจารณาร่างกายนี้ว่ามันไม่เที่ยงไม่จีรังยั่งยืน มันไม่คงทนถาวรเกิดขึ้นมาแล้วแล้วก็แปรปรวนไปต่อไปมันก็คงจะดับคงจะแหลกสลาย คงจะกลายเป็นจุนวิจุนไปคงเป็นคงไปเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมเหมือนกับที่ก่อนที่จะมาเป็นอย่างนี้ ภาวนาคิดไปอย่างนั้นเป็นวิปัสสนาภาวนา อันนี้ก็จะทำให้เห็นความจริงจะให้เราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสังขารร่างกาย พิจารณาเวทนาความรู้สึกนึกคิดของเราที่ว่าเรามีความสุขเรามีความทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างไร ทำไมเดี๋ยวก็สุขทำไมเดี๋ยวเราก็ทุกข์ทำไมเดี๋ยวก็เฉยๆ ทำไมจิตของเราทำไมกายของเรามันเป็นอย่างนี้มันเพราะอะไร ก็ลองพิจารณา ทบทวนครั้งแล้วครั้งเล่า บ่อยๆ เราก็จะได้เห็นว่าโอ้ที่แท้จริงแล้วไอ้ ไอ้ความรู้สึกนี้มันก็เป็นเพียงแค่ความรู้สึกมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่จีรังยั่งยืนนั่นแหละ ไม่มีอะไรคงทนถาวรอยู่ได้ มันสุขสุขได้แล้วเดี๋ยวก็ทุกข์ได้ทุกข์แล้วก็สุขอีกสุขอีกแล้วก็ทุกข์อีกถ้ายังอยู่ในโลกกับสันนิวาสนี้มันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถ้าหากเรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เราก็ยังต้องเจอสิ่งเหล่านี้กันต่อไป นี่ถ้าเรา คิดไปถึงอย่างนี้จะทำให้ปฏิรูปตัวเองได้ง่ายขึ้น หรือไปพิจารณาถึงสัญญาคือความจำ สัญญาความจำนี้มันก็ไม่เที่ยงเนาะเมื่อก่อนเราก็เด็กๆเราก็จำอะไรไม่ค่อยได้พอโตขึ้นมาก็จำได้เยอะ พอแก่พอชราเอ้ามันเสื่อมขึ้นปองไปหมดแล้วจำ เบลอเบลอเลอะละเลอะเลอะเลือนเลือนไม่รู้อะไรแล้ว ไอ้สิ่งที่เคยจำได้ดีก็จำไม่ได้ ผู้ที่เป็นนักร้องเคยร้องเพลงโอ้ยสารพัดมาถึงวันนี้ร้องเพลงตัวเองเคยร้องหากินมาก็ไม่ได้ จะไปขับกลอนก็บทเสภาอะไรก็ไม่ได้จำคนก็ไม่ได้ในที่สุดก็จำลูกจำหลานตัวเองก็ไม่ได้ ห่างกันไปสักปีเอาไม่รู้แล้วว่าเออเอาใหญ่นี่ชื่ออะไรเนาะ หนุ่มนี่ชื่ออะไรเนาะทำไปทำมาป้องมือขึ้นมาเอ๊ะแล้วมันลูกหลานใครอ่ะทั้งทั้งที่หลานตัวเองอะไร สัญญามันก็ไม่เที่ยงอย่างนี้ ถ้าเราพิจารณาอย่างนี้เราก็สามารถที่จะปฏิรูปตัวเองได้โดยการเจริญสมาธิมากขึ้นมากขึ้น สังขารสิ่งที่มาปรุงแต่งจิตสังขารขันธ์เนี่ยกองแห่งอารมณ์ที่มาปรุงแต่งจิตเนี่ย เราก็ปฏิรูปโดยการเลือกสรรอารมณ์ที่ดีๆอารมณ์ที่ ให้จิตนี้ได้รับการพัฒนาให้ อารมณ์นี้เป็นอารมณ์ที่เกิดปัญญาเกิดเมตตาอะไรเป็นต้นอย่างนี้ เอาสิ่งเหล่านี้มารับอย่าไปเอาสิ่งชั่วชั่วร้ายๆมาใส่ไว้ในใจอย่าไปเอาน้ำครำมาใส่ในใจอย่าเอาไปเอายาพิษมาใส่ในใจ อย่าเอามาปรุงแต่งจิตเพราะงั้นแหละ ถึงจะเป็นขวดน้ำหอมถ้าเอายาพิษใส่เข้าไป น้ำหอมเอามาทาหน้าเดี๋ยวหน้าก็เปื่อยพังหมด ถ้าไปเป็นยาพิษทางอารมณ์มาไปใส่เข้าไปในใจ อารมณ์ก็บูดก็เสียหมดเหมือนกันนะ วิญญาณขันธ์ก็ต้องพัฒนา กองแห่งวิญญาณจักขุวิญญาณโสตวิญญาณฆานะวิญญาณชิวหาวิญญาณกายวิญญาณมโนวิญญาณ วิญญาณแปลว่าความรู้เกิด ขึ้นมาเกิดทางตาเกิดทางหูเกิดทางจมูกเกิดทางลิ้นตึกเกิดทางกายเกิดทางใจ เราก็พิจารณาวิญญาณนั้นเหล่านั้นแหละ นะวิญญาณนี้จะส่งผลไปถึง มีสภาพเป็นจิต เป็นพอรับรู้แล้วก็สั่งสมเป็นจิตนะ ถ้าสั่งสมไปในฝ่ายกิเลสตัณหาก็สั่งสมความอยากได้ความทะเยอทะยานความมักใหญ่ใฝ่สูงต่อไป ถ้าสั่งสมในทางดีก็คือสั่งสมสิ่งที่ จะให้กำจัดตัดกิเลสได้ เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิรูปขันธ์ห้าเหมือนกันนะ ปฏิรูปขันธ์ห้าของเราเนี่ยเรียกว่าปฏิรูปคนพระพุทธเจ้าก็สอนไปแล้ว ครูบาอาจารย์ก็แนะนำไว้แล้ว ในทุกสายทั้งสายอรัญญวาสีสายคามวาสีก็สอนกันอยู่ ถามว่าทำไปยังไงปฏิรูปไปทำไมปฏิรูปไปเพื่อให้ชีวิตนี้ได้ประสบพบกับความสุขความสงบ ให้ชีวิตนี้มีแต่ความดี มีสิ่งที่สร้างสรรค์สิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ทำให้ มากล้น ไปด้วยโทษ ชีวิตนี้ ควรจะเป็นชีวิตที่ได้กำไร ไม่ใช่เกิดมาแล้วมีแต่ความขาดทุน ขาดทุน ทรัพย์สินภายนอกไม่ว่าแต่ขาดทุนทรัพย์สินภายในนี่มันขาดทุนอริยทรัพย์นี่น่าเสียดาย เกิดมาแล้วเราไม่สามารถที่จะ หาความสุขให้แก่ชีวิตได้อย่างแท้จริงไม่สามารถที่จะปฏิรูปตัวเองปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปตามอำนาจของกิเลสของตัณหาตามของมานะของทิฏฐิ เกิด ความโลภมากอยากได้ทะเยอทะยานไม่หยุด มีความทุกข์ความเดือดร้อนความ กระสันกระหืดกระหือ อยู่ตลอดเวลาทะยานอยากอยู่ตลอดเวลา หลับก็เป็นทุกข์ตื่นก็เป็นทุกข์ อยู่ณที่ไหนๆก็มีแต่ความทุกข์อย่างนี้มันขาดทุน ชีวิตนี้ต้องเป็นชีวิตที่มีกำไร การที่จะมีชีวิตให้มีกำไรได้เราก็ต้องปฏิรูปตัวเรา เอาทานเอาศีลเอาภาวนามาใส่เข้าไป แยกขยาย ทำต่อไป สามารถที่จะให้ ชีวิตนี้ ร่างกายนี้ ความเป็นมนุษย์นี้ได้รับการปฏิรูปได้รับการพัฒนาได้ แล้วเราก็จะเดินทางไปสู่ ความ สุขด้วยมีร่างกายที่เบามีจิตที่เบา มีความสันติคือสงบทั้งภายนอกภายในได้ สามารถที่จะใช้ไปถึงสังคมแต่สังคมส่วนกว้างก็ต้องเป็นไปในแนวนโยบาย ที่รัฐจะได้ จัดการให้เอาละวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านขอเจริญพร
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจมั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม
วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็ นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจ จะก้าวตาม
ขอก้าวตามรอยพระบาทพระพุทธองค์ ด้วยใจ มั่นคงเป็นคนดีทั้งกายและใจ หนทางดับทุกข์ท่านได้ทรงสั่งสอนเอาไว้อยู่ที่ใคร ตั้งใจจะก้าวตาม อยู่ที่ความตั้งใจและมั่นคง ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้